สวยแซ่บพริกสิบเม็ดใบเฟิร์นพิมพ์ชนกใส่ชุดสีแดงสวยมาก ล่าสุดใบเฟิร์นก็ได้ออกมาอวดภาพของตัวเอง ที่มาในลุคสุดแซ่บแต่งตัวสวยออร่ากระจาย ในชุดสีแดงสดขับผิวขาวๆ เอวลอยเสื้อสายเดี่ยว แต่งหน้าเฉียวๆ บอกเลยว่าสวยกระแทกตามาก ลุคนี้คือสวยสะกดตามากๆ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูดีและมีเสน่ห์มากๆ ไม่เคยทำให้ต้องผิดหวังเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีแต่คนรักแล้วก็ติดตาม สวยจนไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าใบเฟิร์นยังโสดอยู่ ลุคนี้คือสวยและดูแพงมากๆ ผิวพรรณเอยหุ่นเอยความสวยเอยไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่จุดไหนก่อนเลยล่ะค่ะ